Squid Game ในชีวิตจริง Netflix เปิดรับสมัครผู้เข้าร่วมเล่นเกมชิงรางวัล 160 ล้านบาท จากปรากฏการณ์ความสำเร็จของซีรีส์สุดฮิต โดยทางเพจ Netflix ได้ประกาศเชิญชวนแฟนซีรีส์ร่วมเข้าเล่นเกมชิงเงินรางวัลกว่า 4 ล้านเหรียญ โดยระบุข้อความว่าเตรียมพบกับ Squid Game The Challenge ที่จะท้าประลองเหล่าผู้แข่งขันด้วยเกมสุดท้าทาย พร้อมกับเงินรางวัลสูงสุดถึง 4.56 ล้านเหรียญหรือราวๆ 160 ล้านบาท โดยผู้เข้าแข่งขันจะต้องผ่านเงื่อนไขตามนี้ 1. สามารถพูดสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้ 2. มีอายุไม่ต่ำกว่า 21 ปี 3. มีเวลาร่วมการแข่งขันสูงสุด 4 สัปดาห์ 4. มีพาสปอร์ตและต้องไม่หมดอายุในช่วงการแข่งขัน และต้องสามารถเดินทางไปแข่งขันตามที่ต่างๆ ได้ 5. ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆ กับพนักงานของ Netflix หากสนใจผู้สมัครจะต้องอัปโหลดไฟล์วิดีโอความยาว 1 นาที เพื่อแนะนำตัวเองว่าทำไมถึงอยากเข้าร่วมการแข่งขันนี้ มีการวางแผนในการเล่นเกมอย่างไรบ้าง และจะเอาเงินรางวัลที่ได้ไปทำอะไร พร้อมกับส่งรูปถ่ายล่าสุดของตัวเองไปด้วย สามารถสมัครได้ที่ www.squidgamecasting.com